สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะผมพบกับ Channel Artornative กับเกม One Piece Bounty Rush โอ้ย ง่วงมากครับผม <laughs> นะครับผมก็รีแรงแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เพื่อนๆครับคลิปนี้ผมขอจะมาพูดประเด็นหนึ่งนะครับผมที่ เอ่อผม ได้มีจริงๆผมพูดใน stream ไปแล้วนะครับผมถ้าใครติดตาม stream ผมนะ ก็จะรู้ว่าผมพูดเรื่องของประเด็นการประจานใน กลุ่มวันพีซนั่นเองนะครับผมเพื่อนๆครับการประจานมันเป็นประเพณีที่แปลกมากนะครับคือผมไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องมีการประจานกันด้วย นะแล้วก็ ลักษณะของการประจานเนี่ย มันมีหลายรูปแบบนะผมเคยเล่นนะแล้วก็เป็นสายโล่ แล้วก็กันธงจนวินาทีสุดท้ายแต่ทีมแพ้นะบอกก่อนเพราะว่าเรายึดธงได้น้อยกว่าเขานะครับ ทีมเราแพ้นะครับผม ในแบบช่วงท้ายๆเกมแล้วทีเนี้ยแต้มผมประมาณ สองพันห้าร้อย อะไรเงี้ย เนื่องจากผมเล่นสายโล่ไม่ได้บวกกับใครนะครับผมกันธงอย่างเดียวนะ คะแนนแต้มหรือ damage ผมมันก็จะน้อยนะครับผม ซึ่งสิ่งเหล่านั้นเนี่ยก็เป็นปัจจัยที่แต่ละคนนะครับเล่น แล้วเจอปัญหานะครับทีเนี้ยมันก็มีคนบางกลุ่มที่เขาเอา ไอการได้คะแนนน้อยๆเนี่ยไปโพสนะครับอย่างกระทู้นี้นะครับผม เนี่ยเป็นโพสหนึ่งโพสนะครับที่ผมขอเซ็นเซอร์นะครับผม ซึ่งหลายๆคนคงเห็นนะแล้วก็น้องๆที่ดู stream ของผมนะก็คงจะทราบว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับผมผมขอไม่ได้ขุดเรื่องราวตรงนี้อีกนะครับผม ซึ่งบอกก่อนในรูปนี้ก็คือเป็นน้องในเรือผมนะครับ แต่ก็ผมไม่ได้ออกรับแทนน้องนะครับหรือยังไงก็ตามนะครับผมเพราะว่าน้องผมเล่นเต็มที่แหละแล้วน้องผมจริงๆเป็นคนที่เล่นเก่งนะครับแต่ตานั้นเขาอาจจะหลุด แบบไม่ได้หลุดฝีมือเขาอาจจะอาจจะหลุดนะมันมีเป็นไปได้มันเหมือนคุณเป็นนักกอล์ฟอะคุณตีจะโฮอินวันทุกหลุมว่างั้นเถอะ ผมเคยแพ้ติดแพ้ไม่ได้แพ้ติดดิแพ้ เยอะสุดนะในวันนั้นคือยี่สิบตาในใช้ระยะเวลาหลายชั่วโมงอยู่นะครับผม คือคือเล่นห้าตา เล่นห้าตาแพ้สี่ชนะหนึ่งเนี่ยผมเคยมาแล้ว ผมเคยมาแล้วแล้วเป็นอย่างเงี้ยตลอด ทั้งวันมีอ่ะ มันคือการเล่นหลุดบางวันผมเล่นดีชนะสิบตาติดสิบห้าตาติด หรือแม้กระทั่งยี่สิบตาติดผมก็เคย เออนะ ซึ่งไอ้วันที่เราชนะเยอะๆเราก็ไม่เคยโพสต์อวดใครนะครับผม แต่วันที่เราแพ้เรากลับโดนประจาน นะอย่างเช่น อย่างตาเนี้ยของน้องผมเขาอาจจะเล่นหลุดนะผมคือจริงแต้มเขาก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะคนที่ประจานก็ เอาน้องผมไปประจานอืมซึ่งผมก็เลยไปกดดูไปกดดูพอน้องผมส่งมาผมก็เลยไปกดดูนะครับว่า อ้าวแล้วไอ้คนประจานมันเป็นใครแต่ผมไม่ได้คิดจะไปตอบโต้อะไรนะครับผมผมพยายามเตือนว่าอย่าให้ราคากับคนเหล่านี้นะครับผม นะ เออ นะครับผมทีนี้เราก็ไปดูไอ้เด็กคนนี้มันประจานนะครับผมผมปรากฏมันประจานโคตรเยอะเลยเว้ย แล้วและการประจานของมันอ่ะ คือประจานแรงมาก ไอ้โง่ ไอ้ควายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขออภัยถ้าคลิปนี้มีคำหยาบนะครับผม มีคำที่สบถนะครับผม คือเขาทำคนที่ทำมีเหตุผลไม่กี่เหตุผลนะหนึ่งเหตุผลแรกคืออะไร คือหัวร้อนแล้วต้องการประจานไอ้คนนี้จริงๆ คือหงุดหงิดหงุดหงิดเลยมันมันเล่นห่วยเล่น อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ แล้วเจาะจงเลยนะว่าเป็นไอ้ไอ้คนเนี้ยคือคือคือในโพสต์จะเห็นว่า เอาชื่อเขามาโพสต์เลยนะครับผม คือไม่ได้ประจานรวมๆนึกออกปะไม่ได้บอกเอ้ยไอ้ทีมนี้ไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยอันอันนั้นยังพอคุยนะ อันนั้นยังพอรู้สึกว่าอ่ะเองหัวร้อน แต่นี่คือต้องการที่จะแบบ เออ หาเรื่องกันโดยตรงนะครับผม ซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรนะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้น้องๆอาจจะมีมุมต่างว่าเอ้ยพี่ไอ้ประจานมันก็จะมีหลายเหตุผล หลายเหตุผลที่ว่าบางทีบางทีเขาเอาตัวไก่มาเล่น เอาตัวอะไรมาเล่น ทีนี้ผมจะขอไม่ตอบคำถามอะไรแบบนี้นะครับ ผมมีโอกาสได้เข้าไปโพสต์ในกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand นี่นะครับผม เข้าไปโพสต์สอบถามความเห็นนะก็มีคนมาให้ความเห็น อยากรู้ไหมครับว่าความเห็นเหล่านั้นเป็นยังไงกันบ้าง มาดูกันนะครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ประจานคนอยู่นะครับผม คุณมาดูความเห็นของคนที่เขามีวุฒิภาวะกันครับ ไปชม เอาละครับผมนี่ก็จะเป็นโพสต์นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองอ่านไปพร้อมกันนะครับผม ผมได้ทำการใช้เฟซส่วนตัวผมเลยนะครับผมรายการโพสต์นะครับ ก็คือมันมีอยู่ตาหนึ่งนะครับที่ผมเล่นแล้วก็มีต้องบอกว่าทีมผมแพ้นะครับ ทีมผมแพ้ แต้มผมเป็น เอ็ม วี พี เลยนะ เอ็ม วี พี ฝั่งแพ้นะ เออ เอ็ม วี พี ฝั่งแพ้นะครับผม ทีนี้ผมก็เลยโพสต์ว่าคนเราอ่ะมีเล่นดีบ้าง ไม่ดีบ้าง ผมไม่เคยประจานใคร อาจจะหงุดหงิดบ้าง แต่ก็ไม่เคยด่าใครเสียหายหาย สงสารคนที่โดนประจาน บางคนเพิ่งซื้อไอดีมาเล่น ถ้าโยนเกมนี่โอเค น่าด่า ไม่มีมาม่านะครับ เพราะผมไม่ค่อยโพสต์ ขอบคุณมาก และแฮชแท็กสนับสนุนการหยุดประจาน โอ้โห นี่มันการเมืองเปล่าวะ เอาจริง นี่มันการเมืองปะเนี่ย นะผม ทีนี้ ทีนี้ถ้าน้องเข้ามาดูแล้วบอกว่า เฮ้ย เราเป็นคนหนึ่งที่ชอบประจานคนอื่นนะ ผมให้มาดูความเห็นของคนที่ค่อนข้างมีวุฒิภาวะในแต่ละคนนะครับผม มาดูความเห็นของคนเหล่านี้ หนึ่ง ชอบโพสต์นี้ครับ ความจริง คือมีสักกี่คนที่แคปตอนตัวเองเล่นแย่ ใช่ เห็นไหม คนประจานแคปตอนตัวเองเล่นแย่มาสิ เออ นะ แน่จริง อันนี้ เอ่อ ส่วนน้องคนนี้ก็เป็นแอดมิน แอดมินกลุ่มด้วยนะครับผม เล่นแย่เล่นกากปกติค่ะ ทุกคนเล่นแย่กากกันได้ แต่จะมีบางคนที่ชอบเอาตัวเล่นไม่ได้มาเล่นในแรงสูงๆค่ะ อันนี้หัวร้อนมาก ไต่แรงที่ไรเจอแบบนี้ทั้งที่มีตัวดีๆให้เล่น เหมือนเอามาปวด อันนี้ต้องด่า สำหรับความเห็นของแอดมินนะครับผม แอดมินท่านนี้นะครับผม ก็ ผมเห็นด้วยนะครับ เพราะมันจะมีคนที่เขาป่วนนะ หรือบางคนลดแรงเนี่ยเป็นเป็นการถ่วงทีมมากนะ อันนี้ครับผม เห็นด้วยครับไม่ควรประจานใคร ต่อให้เขาเล่นไม่ดี มันอาจจะเป็นจังหวะที่แย่จริงๆก็ได้ ถ้าเขาไม่ได้ตั้งใจโยนเกม ก็ไม่ควรไปด่าเขานะครับ ไม่อยากให้สังคมเกมนี้ของคนไทยมันไม่ดีนะฮะ อันเนี้ยผมชอบเว้ยโพสเนี้ย เพราะว่าเขามองไปถึงสังคมเกมเว้ย เออ แล้วแบบถ้าเราไปสร้างพื้นฐานของประเพณีในการประจาน ไอเด็กรุ่นหลังๆที่เข้ามาเล่น มันก็จะเอาสิ่งเหล่านี้ไปทำอะคือพวกที่โพสต์ด่าจะให้เล่นกากบางตาไม่ได้เลยใช่ไหมถามจริงใช่ อันนี้ผมก็เห็นด้วย เห็นด้วย บางคนด่าถึงพ่อแม่ไม่ควร สำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุล ใช่ครับผม คือคนที่ประจานเนี่ย เอาง่ายๆ อย่างที่ประจานน้องในเรือผมเนี่ย เขาไม่ได้คิดถึงผลที่ตามมานะครับผม คืออาจจะวุฒิด้วยวุฒิภาวะหรือด้วยความที่เขายัง ใครจะชนะทุกตาบ้าไปแล้วเรื่องเล็กๆ เรื่องเล็กน้อยแค่เกมไม่ต้องคิดมากเลยเนาะ อันนี้ค่อนข้างผู้ใหญ่แล้วนะ อันนี้ คอมเมนต์นี้ค่อนข้างผู้ใหญ่ครับ สังคมเกมอยู่ยากครับ ใครมันจะเล่นดีไปทุกตาเฮ้อ ผมคนหนึ่งนะครับที่ไม่แคปไปโพสต์ เพราะมันมีแต่ทำให้คนเสียหาย แต่สำหรับพวก auto click มันก็น่าโดนอยู่ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ auto click หรือโปรหรือโยนเกมเนี่ย อันเนี้ยส่วนตัว ก็ จะคือจะประจานก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าผมผมก็มองว่า เออมันก็สมควรโดนด่า อันนี้ยาวนิดนึงฮะ เล่นมาแทบไม่เคยโพสต์ประจานใคร แต่ก็เข้าใจคนโพสต์ประจานนะ บางทีหัวร้อนเพราะคนเล่นไม่รู้หน้าที่ ผมยังเล่นพลาดเลย นานๆทีเล่นร้อยเกมจะมีเกมหนึ่งแต้ม สองพันห้าร้อย เงี้ย บางทีมันเล่นไม่ออก เพราะศัตรูเก่งดักหรือเล่นเป็นสายโล่ อีกทีมสายโล่ สามสี่ตัวชนะยาก แต่ถ้าจะด่าพวกเอาตัวปัญญาอ่อนหรือ tier ต่ำมา อันนี้ไม่ว่ากัน ต่อให้ไม่ตาม meta อย่างน้อยก็เอาตัวที่พอเล่นได้อะไรประมาณนี้นะครับ มันยาวนิดนึง นะครับผม ก็เห็นด้วยครับ เห็นด้วย แต่อย่างเงี้ย แสดงว่าพี่คนนี้เขาเล่นเก่งนะครับผม ผมว่าผมน่าจะเคยเจอใน rank อยู่นะครับ แต่ผมจำชื่อเขาไม่ได้นะครับ เขาน่าจะเล่นเก่ง แต่ว่าเขาก็ต้องเขาก็ยังยอมเลยว่า เฮ้ย มันต้องมีหลุดบ้างเนี่ย สองพันห้าร้อย สักตาหนึ่ง แล้วถ้าไอ้ตาที่หลุดดันไปเจอไอ้พวกสันดานประจานล่ะทำยังไง มันก็เอาคุณไปประจาน อ่า แล้วไอ้ร้อยตาที่ที่ผมเล่นไปล่ะ อันนี้ผมเข้าใจ จริงครับ จะมีใครเล่นดีทุกตา ทุกคนต้องมีตาที่เล่นแย่ อันนี้ ถือว่าใช่ครับผม เอาละครับ ผมนี่ก็จะเป็นความเห็นนะครับ ที่ผมไปได้ทำการสำรวจความเห็นของ เพื่อนๆนะครับผมในเกม One Piece Bounty Rush นะครับผม ที่เขาเล่นกันอย่างเขาเรียกว่ามีสตินะ แล้วก็มีวุฒิภาวะ นะครับผม คลิปนี้ผมก็แค่จะมาตักเตือนนะครับ ว่าพฤติกรรมที่มันไม่ดีเราอย่าไปสนับสนุนนะครับ เช่นการที่เขาโพสต์ประจานด่าเสียหายอะไรเงี้ย แต่แต่มันก็ยังมีอยู่ในความเป็น เขาเรียกอะไรอะความเป็นเกมอยู่นะครับผมก็คือการที่ ถ้ามีการโยนเกมมีการเอาตัวไก่มาเล่นอะไรเงี้ยอันนี้ส่วนตัวผมก็โอเคนะในการที่แบบจะตำหนินะครับผมแต่ว่าอย่าพยายามตำหนิ ที่มันรุนแรงอะไรมากเลยนะ ก็คือด่าได้แต่ว่า ด่าแบบคนมีวุฒิภาวะครับผมอันนี้ส่วนตัวผมแนะนำนะเออ อย่างผมเนี่ยผมเจอผมไม่เคยโพสเลยเว้ยเอาจริงก็ขอมาพูดประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับกระทู้ ที่ คนที่ขี้ประจานคุณว่ามันเหมาะสมไหมถ้าใครเห็นด้วยกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับหรือใครมีความเห็นอย่างอื่นกดคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมพบกับ Channel Artornative และคลิปอื่นนะครับผมในวันถัดๆไปสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม คลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปติดตามเพจ Artornative ได้นะครับเรามีการแจก ไอ ดี และมีการสตรีมทุกวัน หนึ่งทุ่มนะครับผมยังไงฝากกดติดตามกันด้วย นะจ๊ะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า กับ Artornative สวัสดีครับผม